ถามว่าทำไมรัฐของประเทศไทยจึงต่างจากอาเซียนที่อาเซียนเปิดประมูลผลประโยชน์ของรัฐไทยเนี่ยทำกันแบบนี้จนชิน
อ๋อ
เราขอถามหน่อยว่าที่ประมูลไฟฟ้ากันเนี่ยขอดู TOR ได้ไหมสเปคเป็นยังไง ก็บอกว่าให้ดูไม่ได้ขอใช้ราคาปี
อืม
65ในการประมูลปี 67 ทั้งที่ราคาตลาดโลกมันต่ำลงแล้ว
อืม
การใช้ราคาเก่าเนี่ยมันทำให้เอกชนได้กำไรเกินสมควร
มากขึ้น อืม
ตัวเลขเศรษฐกิจผิดทุกปี การตัวเลขไฟฟ้าผิดทุกปีแล้วเวลามีภาระไม่เคยมีใครที่จะต้องรับภาระนอกจากประชาชน
ผลิตภัณฑ์หลากหลายมากมายที่สุภาพโอสถ กว่า 70 ปีและจะดูแลตลอดไป สุภาพโอสถ
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับหม่อมกรครับ
สวัสดีครับ
หม่อมกรก็มาอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้เราจะคุยเรื่องหม่อมกรที่หม่อมกรถนัดแล้วก็มีความรู้
ครับ
ตอนนี้เราก็เลยอยากจะถามหม่อมกรว่าพลังงานหมุนเวียนเนี่ยที่เรียกว่า Green Energy เนี่ยประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วมันเคยประมูลไปทีหนึ่งแล้วคราวนี้เขาได้ยกเลิกการ สรรหาเนี่ยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ปลายเดือนธันวาเนาะหม่อมกรมีความคิดเห็นยังไงครับเรื่องพลังงานหมุนเวียนในประเทศไทยเนี่ย
ยกเลิกไปดีแล้วครับเพราะว่ามันไม่ใช่การประมูลที่แท้จริงคือมันเป็นการพลังงานหมุนเวียนเราบริหารจัดการได้ค่อนข้างแย่มากๆเมื่อเทียบกับนานาอารยประเทศเลย ความหมายก็คือว่าอย่างในประเทศพัฒนาแล้วหรือแม้แต่ในอินเดียอะไรก็ตามเนี่ยการผลิตพลังงานหมุนเวียนใช้วิธีการประมูลแข่งราคา ใครผลิตพลังงานหมุนเวียนราคาต่ำสุดเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆเข้ามาจนเต็มเนี่ยเรียกว่าวิธีการประมูลแล้วก็จะได้พลังงานหมุนเวียนเช่นแสงแดดนะครับประมูลกันได้ประมาณสักบาทกว่าๆเช่นบาท50โดยเฉลี่ย อยู่รอบๆบาท50บาท40บาท50บาท60ประมาณนี้สำหรับโซลาร์เซลล์นะครับแต่เมืองไทยมันไม่ได้ทำแบบนี้เมืองไทยอยู่ดีๆรัฐก็จะพูดว่าจะซื้อที่2.20 บาทไปเลยโดยไม่ประมูลถามว่าเมื่อไม่ประมูลเขาเลือกจากอะไรเขาก็คัดเลือกโดยการให้คะแนน <laughs> ให้คะแนนเนี่ยมันเป็นดุลพินิจนะถูกไหมครับใช้ให้คะแนนทางเทคนิคซึ่งเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดแค่ไฟฟ้านะครับมันเกิดจากการประมูลเช่นการประมูลผลิตปิโตรเลียมก็ทำแบบนี้เราใช้วิธีนี้กันจนเคยชินคือใช้วิธีการให้คะแนนการให้คะแนนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นดุลพินิจส่วนหนึ่งด้วยนะครับมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องว่าผลประโยชน์ของประเทศจะได้มากหรือน้อยซึ่งมันต่างจากอาเซียนหมดทั้งเห็นไหมครับประมูลไฟฟ้าก็ต่างจากอาเซียนประมูลผลิตปิโตรเลียมก็ต่างจากอาเซียนถามว่าคนอื่นเขาทำไงคนอื่นเขาประมูล รายได้ของรัฐนะถ้าเป็นปิโตรเลียมนะรัฐได้ส่วนแบ่งน้ำมันเยอะได้ส่วนแบ่งก๊าซเยอะคนนั้นผลิตในใช้แบบนี้แต่เมืองไทยไม่ใช่ครับใครจะให้รัฐเยอะไม่เอาฉันขอเก็บค่าภาคหลวงและภาษีนิดเดียวฉันขอเลือกคะแนนทางเทคนิคอันนี้อาจารย์คิดว่าเขากำหนดตัวคนได้ไหมวิธีนี้
ได้ได้
นะ
ก็สามารถกำหนดได้เลย
คือวิธีนี้มันมีข้อเสียก็คือว่ามันมีโอกาสละกันที่จะเกิดอะไรที่ไม่เหมาะไม่สมได้เช่นคือจริงๆแล้วเนี่ยทำไมต่างชาติหรือมาเลเซียเนี่ยผมถามเขาว่า เขาทำยังไงหนึ่ง คนจะมาประมูลเนี่ย ต้องผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำมาก่อนว่าทางเทคนิคคุณผ่านแล้วสมมติว่าคนเข้ามาสมัคร100คน ผ่านเกณฑ์ทางเทคนิค30คน100บริษัทนะจะผลิตปิโตรเลียม100บริษัทผ่านเกณฑ์30คนแสดงว่า30คนเนี่ยทางเทคนิคได้ละที่เหลือ30คนนี้แข่งราคาครับให้ราคาที่ให้รัฐสูงสุดผลิตปิโตรเลียมแบ่งส่วนแบ่งให้รัฐสูงสุดเช่น100ลิตรเอาไป80ลิตรคนนี้ให้สูงสุดคนนั้นได้ไป นี่คือวิธีการของมาเลเซียก็คือว่า ให้ผ่านเกณฑ์ทางเทคนิคมาก่อนแต่ของไทยเนี่ยไม่ต้องคุณส่งทางเทคนิคมา ราคาไม่ต้องมีฉันจะเลือกทางเทคนิคของคุณอย่างเดียวเพราะราคาฉันกำหนดมาแล้วตลกไหมอาจารย์ ดูทางเทคนิคอย่างเดียวก็เลยเหมือนกับว่าก็เป็นการ มันทำให้เกิดการล็อกสเปคได้อย่างนี้ดีกว่านะครับเกิดการล็อกสเปคได้ในการกำหนดตัวนะผมไม่ได้บอกว่าเขาล็อกหรือไม่ล็อกแต่มันล็อกได้ก็แล้วกันว่ากำหนดทางเทคนิคแบบนี้ให้คะแนนแบบนี้ก็ได้คนนี้มาส่วนรายได้ของรัฐหรือส่วนแบ่งของรัฐมันได้เท่าเดิมถามว่าทำไมรัฐของประเทศไทยจึงต่างจากอาเซียนที่อาเซียนเปิดประมูลผลประโยชน์ของรัฐนะครับไฟฟ้าก็เหมือนกันคราวนี้ ก็ไม่ได้ให้แข่งขันกันด้านราคานะว่าใครประมูลต่ำสุดได้แต่แข่งขันเทคนิคอีกแล้ว ผมฉันจะเลือกเธอทางเทคนิคทำไมเรื่องเทคนิคเนี่ยไม่ทำอย่างที่ผมว่าเหมือนหลายๆประเทศทำคือคุณส่งเข้ามาก่อนและให้ผ่านเกณฑ์ทางเทคนิคก่อนและหลังจากผ่านเกณฑ์ทางเทคนิคแล้วกี่บริษัทก็ตามคุณมาแข่งด้านราคาอีกรอบหนึ่งแล้วก็เลือกเฉพาะราคาที่ต่ำสุดถูกไหมอาจารย์ อาจารย์คิดว่าเป็นยังไงบ้างระบบไทยกับระบบสากล
คือมองในแง่ของ มาตรฐานทั่วไปเนี่ยมันก็ต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้วอะคือในความรู้สึกผมนะคือการให้คะแนนเนี่ยมันก็เหมือนกับสามารถไบแอดได้ตลอดเวลา
ครับ
แล้วการที่คนเราเนี่ยมันจะมาทำงานพวกนี้ได้เนี่ยมันต้องมีเทคนิคผ่านเกณฑ์อยู่แล้ว
ใช่
มันต้องผ่านทุกคนอยู่แล้ว
ใช่
แล้วมันก็มามองกันว่าคุณทำต้นทุนได้ถูกกับคนอื่นเขาหรือเปล่าคุณเป็นผู้ชนะ
ครับ
เพราะว่าเทคนิคเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันหรอกแต่ว่ามันต่างกันตรงที่ว่าคุณบริหารเก่งแค่ไหน
ครับ ครับ
ในการเสนอราคา
ครับ
ฉะนั้นราคาต้องมาอันดับหนึ่งแล้วก็เทคนิคอันดับสองเออ
ใช่ คือเทคนิคมันต้องผ่านมาแล้วอาจารย์เช่นเรากำหนดเลยว่าเทคโนโลยีใช้อะไรแบบนี้นะ1
เออเออ
2 3 4ต้องเทคโนโลยีนี้เท่านั้น
ไม่ผ่านแล้วจะเข้ามาได้ไงมันเป็นไปไม่ได้อะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาเลเซียเองหรือประเทศอื่นเองเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเทคนิคเนี่ยเป็นขั้นพื้นฐานให้ผ่านเกณฑ์มาก่อนพอผ่านเกณฑ์มาแล้วนะคุณมาแข่งราคาต่อแต่
เออ แต่ผมไม่เข้าใจอะหม่อมกรทำไมต้องให้คะแนนถ้าอย่างนั้นอะคะแนนให้ยังไงสมมุติว่าคุณมาสอบ <laughs> ข้อเขียนเหรอ
ยกตัวอย่างนะอาจารย์
งงอ่ะ
ยกตัวอย่างการประมูลไฟฟ้ากันแล้วกันไฟฟ้าปกติเนี่ยนะ ก็ไปกำหนดจำนวนเมกะวัตต์ที่บริษัทอื่นไม่มีกำหนดทุก steam ไอ turbine เนี่ยในจำนวนเมกะวัตต์ที่แปลกๆนะมันเคยเกิดขึ้นนะอาจารย์ในอดีตแล้วก็ไม่มีบริษัทไหนเข้ามา80รายเนี่ยตกเกือบหมดเลย
ล็อกสเปค
ตกเกือบหมดเลยซึ่งคำถามคำว่าล็อกสเปคเนี่ยผมได้พูดในที่ประชุมกรรมาธิการกับอดีตเลขาหน่วยงานพลังงานนี่แหละว่าเฮ้ยอันนี้มันล็อกหรือเปล่าเขาก็ไม่ตอบ
ชัดเจน ก็ไม่มีอะไรก็ล็อกแน่นอนก็คือใครก็เห็นนะเจตนารมณ์คือล็อกสเปคตอนนี้ปัญหาของมันก็คือว่าประเทศไทยเราไม่อายกันบ้างเหรอที่จะมาโกงอะไรอย่างเงี้ย
คือก็
หรือว่ามันคนโกงก็ควรโดนจับเข้าคุกไหม
เขาบอกไม่ได้โกงเพราะว่าก็หน่วยงานรัฐเป็นผู้ออกสเปค
เอ้าหน่วยงานรัฐคือใครก็คือคนน่ะ
แต่เชื่อไหมอาจารย์คณะกรรมการชุดที่ออกสเปคเนี่ยอาจารย์จะไปค้นเท่าไหร่ก็ไม่เจอแล้ว
ตลกดี
ไม่มีฮะไม่มีฮะในสารระบบ
<laughs> คือถ้าระบบโกงแล้วมันยังผ่านไปได้เนี่ยผมว่าฝ่ายตรวจสอบนี่อ่อนแอมากเลย
ถึง ผ่านมาหลายปีแล้ว แล้วฝ่ายตรวจสอบเองแต่ผมอยู่ในวุฒินะเป็นกรรมาธิการเป็นอนุกรรมาธิการเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีอำนาจนะขอดูสเปคเขายังไม่ให้ดูเลย
โอ้ยอย่างนี้ประเทศไทยมีปัญหาคือฝ่ายตรวจสอบก็ไม่แข็งแรง
แม้แต่ฝ่ายการเมืองเนี่ยขอ
เหรอ
ฝ่ายนิติบัญญัติขอดูสเปคได้ไหมว่าคุณออก
ไม่มีปัญหา
TOR ยังไงก็ไม่ให้ดูบอกเป็นความลับ
โอ้ฝ่ายตรวจสอบผมอยาก
อย่างนี้องค์กรอิสระนี้อิสระไปไหมอาจารย์
ไม่ใช่อิสระแล้วเขาเรียกว่าองค์กรเถื่อนแล้ว
องค์กรอิสระที่ตรวจสอบไม่ได้
คือองค์กรอิสระมันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นไม่ได้อิสระทุกอย่าง
ครับ
องค์กรอิสระต้องตรวจสอบเข้มข้นกว่าปกติด้วยซ้ำไปเพราะคุณอิสระ
ผมตรวจ ต้องกราบเรียนว่าผมท่านผู้ชมว่าผมตรวจแล้วนะครับในที่ประชุมวันนั้นเนี่ยก็มี ท่านรสนาโตสิตกูลก็อยู่นะวันนั้นเราเชิญมาเนี่ยขอบอกว่าเราขอถามหน่อยว่าที่ประมูลไฟฟ้ากันเนี่ยขอดู TOR ได้ไหมสเปคเป็นยังไงก็บอกว่าให้ดูไม่ได้
TOR ดูไม่ได้ที่ไหนในโลกนี้มีที่ไหน
ดูไม่ได้
ไม่มี
ไม่ดูไม่ได้
TOR มันก็แปลว่าต้องเปิดเผย
เปิดเผยเฉพาะคนประมูล
ไม่มีก็คนทั่วไปก็ต้องรู้สิไม่
อันนี้ไงถึงบอกว่าตอนนี้หลายคนบอกว่าจะตรวจสอบหน่วยงานเหล่านี้เขาบอกว่าเขาเป็นหน่วยงานอิสระ
อิสระก็ต้องตรวจสอบยิ่งตรวจสอบ
การเมืองไปยุ่งไม่ได้
โอ้ยต้อง ผิดเข้าใจผิดแล้วหน่วยงานอิสระไม่ได้หมายความว่าตรวจสอบไม่ได้
แล้วผมเนี่ยตามไปค้นชื่อกรรมการชุดที่ตั้งสเปคต่างๆก็หาไม่เจอแล้ว
ต้องตรวจสอบได้ อันนี้เราต้องไปแก้รัฐธรรมนูญมั้งองค์กรอิสระมีได้แต่ว่าต้องตรวจสอบเข้มข้นกว่า double เลยเพราะคุณอิสระนี่แหละเราต้องตรวจสอบคุณ
ต้องถูกตรวจสอบได้ ถูกต้อง
double เลย
ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นสุดท้ายมันจบกันที่คะแนนเทคนิคทั้งนั้นเลยนะครับว่าคุณได้คะแนนเทคนิคดีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกในต่างประเทศผมย้ำอีกทีนะทางเทคนิคเนี่ยเขาจะต้องผ่านกรองมาก่อนแล้วก็ประมูลราคาแต่ว่าก็ยังเป็นอย่างที่ผมเล่าเมื่อกี้แหละว่าทางเทคนิคก็ไปทำให้มีสเปคต่างๆที่มัน ไม่เป็นสากล นะครับมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเพราะฉะนั้นเองต้องกราบเรียนว่า ของยิ่งของประมูลรอบที่ผ่านมาเรื่องไฟฟ้าหมุนเวียนนะครับ
เงื่อนไขนั่นก็คือเขาบอกว่าอะไรนะองค์กรเท้าความนิดหนึ่งเขาใช้เงื่อนไขครั้งที่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ความหมายก็คือว่าขอใช้ราคาปี
อืม
2.5 ในการประมูลปี 67
หมายว่า 2.2 นี่คือปี 65เขาประมูลมาแล้ว
ใช่ทั้งที่ราคาตลาดโลกมันต่ำลงแล้ว
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นการใช้ราคาเก่าเนี่ยมันทำให้เอกชนได้กำไรเกินสมควร
มากขึ้น อืม
นะครับถึงบอกว่าไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ที่2บาทกว่าเนี่ยดูเหมือนถูกอาจารย์ว่าถูกไหม
ไม่ถูกไม่ถูกเพราะว่ามันมีต้นทุนอื่นอีกเยอะแยะกว่าจะมาของเรา
ใช่จริงๆต้องบอกว่าต้นทุนไฟฟ้าของการไฟฟ้าเนี่ยไม่ต้องหมุนเวียนมันก็2บาท แต่มันไปบวกค่าสายส่งค่านู่นค่านี่ก็เป็น 4บาท
เออ เออ
ดังนั้นการผลิตโซลาร์เซลล์ที่ได้2บาทกว่าแล้วก็ไปกำหนดเป็นราคาตายตัวโดยไม่ประมูลเนี่ยมันเป็นราคาที่สูงเกินไป
อืม
นะครับเพราะอย่างผมบอกไปแล้วอินเดียประมูลได้บาท50 นะครับบวกลบอยู่บาท50บาท40ถึงบาท60ก็ตามเนี่ยเราทำได้ดีกว่านั้นถ้าเราเปิดประมูลราคา
อืม ครับ
แต่เราดันไปเลือกว่าเอาราคาเก่าก็แล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปเลือกราคาเก่าถามว่าทำไมต้องทำแบบนั้นอันนี้มันเป็นข้อสงสัยของสังคมดังนั้นเนี่ยมันไม่ต้องเราหรอกแม้แต่รัฐมนตรียังบอกว่าประมูลครั้งนี้ดูแล้ว
ใครก็เห็นนะ ไม่ดี
ไม่ดีดูไม่ดีถ้าถามว่าดูไม่ดีแล้วจะประมูลทำไมมันไม่เรียกประมูลดีกว่า
ไม่ใช่ประมูล
มันไม่ใช่ประมูลเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหลุดจากวิธีพิเศษหลุดจากการคัดเลือกด้วยคะแนนสักทีนะครับอันนี้สำคัญมากไม่ว่ามันจะเป็นราคาเท่าไหร่ก็ตามถามว่าทำไมรัฐต้องทำตัวเป็นคุณพ่อคุณแม่รู้ดีว่าไฟฟ้าต้องราคานี้นะถ้าลมต้องราคานี้นะทำไมรัฐรู้
มันเหมือนมีคนเป็นไอ้โม่งอยู่ข้างหลังนะรู้สึกอย่างนั้นนะ
คือต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อนคือการกำหนดเนี่ยราคาเทคโนโลยีเปลี่ยนทุกวันนะครับปี57 5 65กับปี67 68เนี่ยราคาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ต่างกันเยอะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วคุณไม่เปิดประมูล
อืม
คุณจะเอารายเดิมที่ประมูลครั้งเก่ามารายใหม่ต่ำกว่านี้ก็ไม่ให้เข้าเขาเสนอราคาถูกยังไงก็ไม่ให้เข้า
อืมอืม อืมอืมอืม อืม
มันก็แปลกไปไหมอาจารย์
มันประหลาด
มันไม่ใช่ประโยชน์สูงสุดของประชาชน
อืมเพราะมันเหมือนกับว่ามันแพงขึ้นอ่ะมันก็ต้องคนเสียประโยชน์คือประชาชน
แต่มันมีนักวิเคราะห์นะครับ มาท้วงติ่งนะนัก วิเคราะห์ที่สนับสนุนพลังงานบอกว่าก็เขาประมูล2บาทมันถูกกว่าไฟ4บาทตั้งเยอะทำไมไม่เอาเข้ามาไฟจะได้ถูกลง
หลอกลวง หลอกลวง
ผมบอกงี้ก่อนตอนนี้ไฟมันเกินแล้ว
เออ
เหมือนตอนนี้เรากินกันอิ่มแล้ว
อ่าอ่า
แล้วก็เอาอาหารมาเสิร์ฟอีกแต่บอกตอนนี้ลดราคาเอาไหม
อ่า อ่าเหมือนว่า ซื้อสี่ถูกกว่าซื้อสามอะไรประมาณนั้นอ่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเอาไฟฟ้ามันเกินอยู่
อืม
ให้เกินมากขึ้นแต่ราคาที่ได้เข้ามาเนี่ยถูกลงนะผมบอกมันไม่ถูกลงนะ
อืม อืม
เพราะ2บาทกว่าเนี่ยเมื่อบวกค่าสายส่งอะไรมันก็เป็น4บาทอยู่ดีดังนั้นเนี่ยเอามาก็เกิน
อืม อืม
ไม่มีประโยชน์วันนี้ไฟเกินอยู่ประมาณสัก 40% 40-50% เนี่ยมันเยอะเกินไป
ครับ ครับ
สหรัฐอเมริกาย้ำอีกทีนะครับเคยพูดหลายครั้งแล้ว 15% เป็นมาตรฐาน
ครับ
ดังนั้นไฟเกินเนี่ยคำว่าเกินเนี่ยเกินเมื่อพีคนะ
ครับ
เช่นพีคหน้าร้อนเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยเท่าไหร่ก็ตาม
ยังเหลือ
ต้องให้เหลือ 15% แค่นี้เพราะในฤดูอื่นที่ใช้ไฟน้อยมันจะกว้างขึ้นเองไม่ใช่15มันจะเป็น20
ครับ ครับ
30 40 พวกนี้มันเป็นของที่ต้องจ่ายตังค์
ครับ อืม
วันนี้เกินพีคไป 40-50% แล้วถามว่าโรงไฟฟ้าที่หยุดนิ่งแล้วได้ตังค์เนี่ยมีกี่โรง
อืม 11 ลง
จำนวนเยอะมาก เยอะมากอันนี้คือไม่ใช่ของฟรีแล้วจะเอาไฟหมุนเวียนเข้ามาซึ่งจริงๆไฟหมุนเวียนเป็นเรื่องที่ควรสนับสนุน
ครับ
ควรจะให้ประชาชนทำ
ครับ
ไม่ใช่ให้เอกชนรายใหญ่ทำแต่ก็ให้เอกชนรายใหญ่ทำและราคาแพงด้วย
ครับก็ solar rooftop ไง
ครับ
ประชาชนก็ทำผลิตใช้เอง
ใช่
ก็เห็นว่าปล่อยอิสระแล้วเนี่ยใครจะทำโซล่า
ยังครับยังไม่ได้ผ่านกฎหมายเลยต้อง
ยัง เราต้องรอใช่ไหม
บอกอย่างนี้ก่อนบ้านผม
อืม
ผลิตไฟ
อืม
เข้า grid
อืม
นะครับต้องบอกว่ามีโควต้าตอนนี้โควต้าหมดแล้ว
อืม เข้าใจหมดละ
ใครจะทำใหม่อ่ะไม่มีแล้วนะ
ไม่มีละ
โควต้าหมดแล้วผมก็เรียบร้อยไปแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะให้โควต้าเนี่ยภาคประชาชนติดกันเยอะๆ
อืม
ติดกันเยอะๆเนี่ยมันดีกว่าให้รายใหญ่ติดให้ประชาชนติดเนี่ยประชาชนลดรายจ่าย
ครับ
นะครับเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายแต่ของผมอ่ะแค่ลดรายจ่ายนะเพราะกลางคืนมันเราไม่ได้ผลิต
อืม อืม
เราก็ดึงไฟเข้ามาใช้
อืม
ดังนั้นค่าไฟเนี่ยก็ลงไปเยอะครับค่าไฟจากเดือนละ
อืม
5,000 เนี่ยเหลือเดือนละ 2,000
อืมอืม
นะครับค่าไฟก็หายไปเยอะอันนี้ก็ถือว่าช่วยประชาชนแต่มันมีโควต้าที่น้อยมาก
อืม
ทุกวันนี้อาจารย์จะทำเพิ่มไม่ได้แล้วนะ
เอาเลยเอาเราติดบ้านเรานี่เราขายไม่ได้ละ
ไม่ได้นะครับแล้วก็แต่ละบ้านเนี่ยทำได้ไม่เกิน 10K นะไม่เกิน 10K นะน้อยมากน้อยมากซึ่งเรามีหลังคาเยอะแยะเราจะติดเพิ่มก็ไม่ได้
อืม เอาแล้วที่เหลือเราก็ทิ้งดิ
เราก็แผงเราก็ต้องไม่เกิน 10K ตั้งแต่ต้น
โอเคโอเค
นะครับมันก็ไม่เหลืออยู่แล้วล่ะ
เอาเราพยายามใช้ให้หมด
นะ ใช้หมดเพราะฉะนั้นเราติดได้ไม่เกิน 10K นี่กฎหมายกำหนดเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆตรงนี้ควรจะยกเลิกให้ติดเพิ่มขึ้นได้มากกว่านี้
ถ้าบ้านเราใหญ่เราก็ติดเยอะหน่อย
มันก็ถ้ามีไฟย้อนเราก็ไม่ได้ไง
ไม่ได้เลย
มันเกิน 10K มันผิดกฎหมายอะตอนนั้นนะฮะ
ก็ต้องแก้เนาะ
ต้องแก้แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าตอนนี้ไม่รับซื้อแล้ว แต่จะไปทำไฟฟ้าหมุนเวียนรายใหญ่
ครับ
ซึ่งรายใหญ่เนี่ยเขารวยอยู่แล้วแล้วแถมรับซื้อราคาสูงด้วย
ครับ
ราคาไม่เป็นปัจจุบันด้วย
ครับ
อันนี้ยิ่งแย่เข้าไปอีกดังนั้นเองรัฐเนี่ยทำอะไรที่ขัดแย้งอ่ะบอกอยากช่วยประชาชนแต่ประชาชนติดโซลาร์เซลล์บนหลังคายังไม่ได้ประโยชน์วันนี้ก็จะบอกมีการจะผ่านกฎหมายนะซึ่งกฎหมายต้องบอกว่า3
อืม
วาระเนี่ยใช้เวลานานมาก
ก็เป็นปีเนาะ
น่าจะปีหนึ่ง
ผมเคยติด solar rooftop เหมือนกันเนาะแต่ว่ารู้สึกเหมือนกันว่าโอ้โหมันยุ่งยากมากเลย
ยุ่งยากมากครับ
แบบโอ้โห ผมติดแบบ บนโรงงานไงมันก็เลยต้องขออนุญาตเยอะแยะให้หมดเลย
อ๋ออันนี้ต้องไป ใบรองอ4เลย
โอ้ปวดหัว
ต้องขอยุ่งยากมาก
ผมบอกว่ามันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์เกินไปหรือเปล่า <laughs> บอกโอ้โห
อันนี้เขาจะแก้แล้วไงอาจารย์
เออ
เขาจะแก้แล้ว
มันดูมันพิกลพิการผมว่าโอ้ประเทศนี้ไม่เจริญผมก็รู้สึกตั้งแต่ตอนที่ทำ solar rooftop ที่โรงงานเนาะโอ้โห
อาจารย์ การทำ solar rooftop ที่โรงงานการทำ solar rooftop ที่บ้านเนี่ยถามว่ารบกวนเงินหลวงไหม
เอาเงินเราส่วนตัวหมดอะ
เงินเราส่วนตัวหมดแต่รัฐอยากจะสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มให้ประชาชนจ่ายโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เพื่ออะไร
อืมเพื่ออะไร
เพื่ออะไรอาจารย์มันล้นเกินอยู่แล้วไง
เพื่ออะไรเออเพื่ออะไร
เพื่ออะไรล่ะ
ไม่รู้เพื่ออะไร
อาจารย์คิดว่าเขาจะมีผลประโยชน์ไหม
อ๋อแน่นอนแน่นอนคือ
กับเรื่องนี้
ถ้ามองว่าตัวส่วนตัวเลยเนี่ยก็คือหากิน
อันนี้เป็นการวิเคราะห์ว่าอาจจะมีผลประโยชน์ใช่ไหมจึงต้องมีการผลิตไฟฟ้าเกินอยู่โดยตลอดจริงๆการเกินเนี่ยนะอาจารย์ผมอยู่ในกรรมาธิการของวุฒิเนี่ยมันเกินตั้งแต่ปี51แล้ว51 52 53 54 5เกินมาตลอด
เขาเรียนจบอะไรมาผมอยากจะด่าว่าเฮ้ย 15% มันอ่านเปอร์เซ็นต์ไม่ออกเลยว่า 15% คือสูงสุดแล้วเขายังคิดได้ไง
เขาจะอ้างว่าเขาคิดว่าเศรษฐกิจไทยจะดีกว่านี้เขาก็เลยต้องสร้างโรงไฟฟ้ารอไว้
เฮ้ยถ้าคุณคำนวณได้ห่วยขนาดนี้คุณไล่ออกโดนไล่ออกแล้ว
อาจารย์ผิดทุกปี
ก็มันง่ายๆโอ้โหมันกราฟก็เห็นอยู่แล้วว่าอัตราเติบโตเศรษฐกิจมันเป็นเท่าไหร่ 2-3% ต่อปี
หน่วยงานที่คำนวณคือหน่วยงานอยู่ที่ใต้นายกนะครับ หน่วยงานภายใต้กพช.เป็นผู้คำนวณสิ่งเหล่านี้
ก็รู้อยู่แล้ว เออ
นะฮะผู้คำนวณสิ่งเหล่านี้และคำนวณผิดทุกปี
เออผิดทุกปี
แต่ข้าราชการก็จะได้ดีตลอด
คือมันเป็นไปไม่ได้อะมันเห็นอยู่แล้ว
คือ
อัตราพวกนี้มันเห็นอยู่แล้ว
การคำนวณผิดเนี่ยคนรับภาระคือประชาชนนะครับรับภาระค่าไฟคือโรงไฟฟ้าที่ล้นเกินจอดนิ่งๆเราต้องจ่ายเรียกว่าค่าไฟทิพย์หรือค่าความพร้อมจ่ายแต่ว่าคำนวณผิดโดยตลอดและพอคำนวณเสร็จ
คำนวณผิด 10 ปีที่ผ่านมาพื้นที่ตลอดนะ
ผิดทุกปีต้องบอกผิดทุกปีแล้วทุกปีก็จะมีข้ออ้างว่าก็ทายว่าเศรษฐกิจมันจะเท่านี้แล้วมันไม่เท่า เศรษฐกิจคุณก็ตัวเลขคุณก็ผิดทุกปีแสดงว่าหน่วยงานทางเศรษฐกิจคุณไม่ได้เรื่องถูกไหมฮะผิดทุกปีไม่มีถูกเลยนะไม่ใช่ว่าถูกครึ่งครึ่งนะผิดครึ่งหนึ่งถูกครึ่งหนึ่งไม่ใช่
ไม่ผิด ทางผิด
ตัวเลขเศรษฐกิจผิดทุกปี การตัวเลขไฟฟ้าผิดทุกปีแล้วเวลามีภาระไม่เคยมีใครที่จะต้องรับภาระนอกจากประชาชนนักการเมืองก็ไม่ต้องรับผิดชอบข้าราชการก็ไม่ต้องรับผิดชอบในการคำนวณผิดทุกปีแล้วถามว่าการคำนวณผิดนี้สร้างโรงไฟฟ้านี้ใครได้ประโยชน์ก็ต้องบอกเอกชนที่สร้างโรงไฟฟ้ามาเพราะได้ค่าไฟทิพย์ตลอดโรงไฟฟ้าอาจารย์เป็นธุรกิจที่มีความเสี่ยงน้อยกว่าขายก๋วยเตี๋ยวอาจารย์รู้เรื่องนี้ไหม
ครับรู้
เพราะว่าตั้งโรงไฟฟ้าปุ๊บทุกอย่างมาเบิกจากประชาชนได้หมดในค่าไฟต่อให้โรงไฟฟ้านั้นไม่ผลิตไฟเลยก็จะเบิกค่าทุกอย่างได้หมดจากค่าไฟ
มันเป็นธุรกิจ
ผ่านค่า FT
ผูกขาดที่โคตรผูกขาด
อาจารย์
อืม
ขายไม่ได้ขายได้
อืม
ก็ได้ตังค่าโรงไฟฟ้า
ไม่ต้องแข่งขัน
ต่อไม่ต้องแข่งขัน ต่อมานะอาจารย์คือค่ามีค่าอัตราแลกเปลี่ยนเพิ่มขึ้นสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยไปกู้เงินอะไรมาอัตราแลกเปลี่ยนนั้นก็ผลักให้ประชาชนรับถ้ามีเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นก็ผลักให้ประชาชนรับมันรับความเสี่ยงตรงไหนบ้างธุรกิจไฟฟ้าไม่รับความเสี่ยงเลยนะอาจารย์ธุรกิจอื่นขายก๋วยเตี๋ยวตั้งร้านมาขายไม่ได้ คนขายก๋วยเตี๋ยวรับภาระแต่ไฟฟ้าไม่ต้องรับเลย
ครับ
ไม่ว่าเงินเฟ้อไม่ว่าอัตราแลกเปลี่ยนจะเปลี่ยนไปอย่างไรก็จะผลักเข้าสูตรนี้แล้วก็ชดเชยให้กับผู้ผลิตไฟฟ้าทั้งหมด
วันนี้ก็กราบขอบพระคุณหม่อมกรมากนะครับที่มาให้ความรู้และร่วมรายการกับเราในวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถา เพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร